เฮ็ดใหม่บอก พวกเขามาบ่ มายายเลยก็บ่ต้องมา
Gotama vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ.
ส่วนราชการ หน่วยงานปกครองท้องถิ่น ปกครองท้องที่ ตลอดทั้งที่ 3 ระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 เมษายน 2567
อยู่ในความเคารพนะคะ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ตลอดทั้งนะครับ ภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม ที่มาร่วมพิธีในวันนี้
ขวัญมา ปกปักรักษามาอยู่กับเนื้อ มาร่วมรำฟ้อนต้อนขวัญบ้านขวัญเมือง เมืองรักษา ขวัญมาเด้อพี่น้องเฮา ขวัญไปอยู่ไส ใกล้ไกล ภูมิบ้านภูมิเมืองรักษา ขวัญมา กลับมาแนบใน รำฟ้อนต้อนรับขวัญ เจริญรุ่ง ขุขันธ์เมืองในตำนาน เรื่องราวกล่าวขานมีครูบา
ได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมรำเถลิงพนมกบาลในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
เข้าเขตแดนปราสาทล้วนวัฒนธรรม
หลวงพ่อโต
ก็เป็นการเฉลิมฉลองนะคะในโอกาสที่
แข่งขัน มาพักผ่อนไปเที่ยวด้วยกัน เมืองชายแดนเที่ยวได้ทั้งวัน สนุกของกลิ่นหอมกระเทียมชั้นดี ที่สวนสมเด็จ
ความประทับใจนะคะ ทั้งคุณแม่สุนี นิลสัตย์ ทั้งท่านระเบียบรัฐ พงษ์พานิชนะคะ ทั้งท่าน
เคยรำสมัยเด็กๆ ค่ะ
นะคะ ท่านระเบียบ
คนไทยเราเนี่ยต้องรำวงมาตรฐานเป็น
กำลัง
พื้นฐานคือรำวงมาตรฐานค่ะเพราะฉะนั้นแม่แดงอยากให้เด็กไทย
เรียกว่า ประทับใจ
ยุคนี้รำวงมาตรฐานเป็นนะคะ กำลังบอกกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ว่า ถ้าเราจัดประกวดรำวงมาตรฐานได้ทั่วประเทศนะ
ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเบื้องต้นนะคะ สำหรับ
นะคะ
พี่น้อง
ให้เด็กเราได้
หน้าตาสวยสดงดงามในขบวนรำ
วัฒนธรรมที่
นะคะ จำนวน 200 นางรำนะคะ
เป็นศิลปะขอมแบบเกาะแก สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16 ได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมื่อปี พ.ศ. 2478 นับเป็นโบราณสถานที่ล้ำค่าทางประวัติศาสตร์
สูง กราบเรียนท่านเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ประธานในพิธีที่เคารพ เรียนท่าน และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษทุกส่วนฝ่าย ได้พร้อมใจ
ท่านอยากจะเห็นงานที่เขาบรรจงจัดกันโดยเป็นความอนุรักษ์สามัคคีที่ยิ่งใหญ่นะครับ ของอำเภอแห่งนี้ จังหวัดแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับ ผมก็อยากจะมาร่วมทำบุญด้วยนะครับ อยากจะเห็น เพราะว่าการที่ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นเจ้าของนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ดีนะครับ ต่อหน้าเรานี่นะครับ นอกจากนั้นตรงนี้ยังเป็นแหล่งผลิตทุเรียนด้วยใช่ไหมครับ ทุเรียนภูเขาไฟครับ อร่อยที่สุดในโลกนะครับ ปีหนึ่งนำเงินมาให้กับชาวศรีสะเกษหลายหลายเป็น
ในขณะที่ ท่านประธานในพิธีนะคะพร้อมกับท่านผู้
ซึ่งเป็นอำเภอที่มีดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะก็เห็นรอยยิ้มเห็นน้ำใจไมตรีของพี่น้อง
รับมอบพระวิสุทธิเทพค่ะ ค่ะท่านสสมนเทพค่ะ
สารีบุตร ได้ประทานพรให้พี่น้องชาวขุนหาญพี่
ขอบพระคุณความอบอุ่นใจอย่าง คารวะของเราท่านนายอำเภอของเราก็ยังทำหน้าที่แทนท่านรัฐมนตรีอยู่
มังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน โม ธัมมังนามัสสา มิ
ให้ครบนะครับ12 ตำบล
ไปยืนรอค่ะ กำนันตำบลพรานค่ะ โพวงค่ะ
เกสาภพุทธานังอาคา สุปะ
โพกสังตำบลขุนหาญ
สุขโน
ตำบลสิ
โอโต
ตำบลหลักรอง
เยทังพระมจา
ตำบลกันทรอง
นะครับค้างไว้หน่อยนะครับค้างไว้หน่อยครับไหนครับขออีกที1 2 3ครับ
ค่ะเป็นความตั้งใจนะคะระหว่างคณะสงฆ์แล้วก็ผู้ปกครองว่าให้ทำเช่นนี้นะคะเพราะท่านก็ทุ่มเท นะคะเสียสละอย่างยิ่ง